สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี เปิดเผยเรื่องราวของไฮโซหื่นคนหนึ่งที่ปล้ำเซเลบสาว ไฮโซหนุ่มแก้ผ้าโชว์สาวบ้านของฝ่ายชาย และพยายามจะเข้าไปปล้ำเซเลบสาวจนต้องวิ่งออกนอกบ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านไฮโซและมีกล้องวงจรปิดบ้านตรงข้ามครบทุกนาที โดยพบเซเลบสาวร่างกายฟกช้ำรุนแรงทั้งที่มือขาเท้า เหตุเกิดเมื่อเวลา สามนาฬิกาวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ โดยหลังจากนี้ออกมาได้ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรวมทั้งตั้งหลัก และต่อมามาลงบันทึกประจำวันที่สน.ประเวศเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง โดยสำหรับรายละเอียดของเรื่องดังกล่าวเซเลบสาวเล่าว่าถูกไฮโซคอควายลูกอดีตนักการเมืองชื่อดัง ออกอุบายล่อลวงมาที่คฤหาสน์หรูหวังทำไม่ดีไม่ร้าย แต่สุดท้ายวิ่งหนีเท้าเปล่าออกมาได้อย่างหวุดหวิดในสภาพกระเซาะกระเซิงเลือดอาบและมีบาดแผลตามร่างกายอีกหลายแห่งก่อนไปแจ้งความที่สน.ประเวศ โดยผู้เสียหายไปเที่ยวกับเพื่อนสาวบังเอิญเจอไฮโซคอควายชวนไปร่วมโต๊ะเห็นว่าเป็นเพื่อนของแฟนจึงไม่คิดอะไรก่อนถูกบังคับดื่มจากขวดหลายครั้งแต่เมื่อถึงเวลากลับเรียกแก๊ปไปหาแฟนหนุ่มเพราะนัดกันไว้โดนยึดมือถือและบอกให้อยู่กันก่อน พร้อมอาสาไปส่งหาแฟนหนุ่มด้วยความไว้ใจจึงขึ้นรถไปด้วยถ้าไม่ขึ้นรถไปด้วยจะไม่คืนทรัพย์สินให้ จนกระทั่งผู้เสียหายสลึมสลือเห็นว่าผิดทางจึงถามว่าที่ไหนตอบว่าแวะมาเอาของที่บ้านผู้เสียหายลงมานั่งอาเจียนที่พื้นข้างรถไม่ยอมเข้าไปในบ้านก่อนถูกโน้มน้าวให้เข้าไปล้างคราบอาเจียนในบ้าน เมื่อออกมาจากห้องน้ำพบว่าจะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายไม่กล้าขัดขืนกลัวมีอาวุธจึงต้องยอมทำตามโดยทำทีขอเดินไปสูดอากาศนอกบ้านก่อนได้จังหวะทีเผลอวิ่งหนีเท้าเปล่ารอบแรกไม่มีใครยอมช่วยโดนฉุดกระชากล้มลุกคลุกคลานกลับมาที่หน้าบ้านจนหาจังหวะเผลอหนีอีกรอบไปเจอพลเมืองดีผ่านมาพอดีขอซ้อนมอเตอร์ไซค์หนีออกจากบ้านที่เกิดเหตุ รวมทั้งได้รับความช่วยเหลือจากพลเมืองดีอีกท่านหนึ่งให้ยืมโทรศัพท์มือถือโทรหาญาติมารับ เช้าวันรุ่งขึ้นเช็คไฟล์มา ไอโฟน และไปติดต่อขอรับมือถือคืนจนกระทั่งบิดาของไฮโซคอควายเป็นผู้นำออกมาคืนให้